กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้คือสิได้หยุดเกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนมาพี่น้องเอ้ย ฝนมาระยิบระยับพี่น้อง ฝนมาพี่น้องมื้อนี้ มีฝนตกปล่อยๆพี่น้องเอ้ยฝนนี้เฮ็ดให้ข้าวเปียก ฝนตกลินๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอากาศก็เย็นๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หยุดพักเกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เป็นคันว่านะก็มื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องจั่งสิได้เกี่ยวต่อ เราเกี่ยวไปนี่ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไคแต่ว่ามันตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกพอเป็นหยิบๆรินๆพี่น้องเอ้ย เราก็เลยว่า หยุดไว้ก่อนพี่น้อง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย อือฮึ มื้อนี้จักสิว่าแนวใดแหละพี่น้อง เราก็ หยุดเกี่ยวข้าวก็คือสิได้ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานต่อพี่น้องเอ้ย เราก็บ่อยู่นิ่งๆพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้อันหนึ่งก็ต้องเฮ็ดอันหนึ่งพี่น้อง เวียกงานเราต้องดำเนินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวที่เราเกี่ยวเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกห่ำ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มันตกบ่แรงปานใด ถ้าว่ามันตกแรงก็ เราก็สิได้ตากต่อไปคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็แนวใดก็แนวล่ะพี่น้อง คือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอย่างหนึ่งบ่ได้เราก็ไปเฮ็ดอย่างหนึ่งพี่น้อง เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเราก็ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเราเองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง คือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ยชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปคือว่าแหละ เวียกงานเฮ็ดอย่างหนึ่งบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ้าโต้ฝนก็ลงเม็ดยิบยับยิบยับยิบยับพี่น้องเอ้ย เบิ่งจากในหนองน้ำนี่แม่นรู้โลดพี่น้องเอ้ยว่าตกส่ำใด กบฮ้องอบๆอีกโอ้ ทางนี้ก็ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ยก็ออกรวง ก็ออกรวงหักก็ก้มพี่น้องเอ้ย ถือว่า ให้ถ่ายสงกรานต์ไปเลยพี่น้องเอ้ยจะได้เกี่ยว เพราะว่าข้าวตัวนี้มันสิสุกช้ากว่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เว้นวันพระพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยประกาศเวียกบ้านการเมืองพี่น้องจังไดก็ รบกวนแหน่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ปลาในนี่เชิญเลยพี่น้องเอ้ย มีปลามีบักหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย ข้าวตัวนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เหลืองเต็มถุงเลย แต่จังได้กะฝนหยุดตกเฮาก็เกี่ยวต่อคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง จังไดก็ได้ อืม ข้าวที่เฮาเกี่ยวมามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวมาสุดคัน ก็ดีที่ว่ายังเกี่ยวบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยว่าฝนตกห้ามตกหยังกะ ปาไว้ก่อนพี่น้องเฮาตากเฮาหยังกะสิบ่ยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ย คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ เฮาบ่อาจ สิไปปรับแต่งได้พี่น้องเอ้ย อิหยังก็ปล่อยปล่อยไปตามธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ยเป็นธรรมชาติของมัน ฝนตกเฮาก็ หยุดก่อน ฝนเซาเฮาก็เฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย อืม จังไดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งข้าวนาก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวนาบ่าวต่ายเขตใดบริเวณใดพี่น้องเอ้ย ฮวงข้าวก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้น้ำหนักดีอยู่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงสิฮวงบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามันก็ แต่ว่ามันก็ หนักได้น้ำหนักดีพี่น้องเอ้ยเฮาเกี่ยวเต็มกำนี่คือว่าหนักคึกๆตัวนั้น อืมทางนี้ก็เอาไก่สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยยับหมอจอจานเข้ามาแหละตอนนี้ก็ เพราะว่า เกี่ยวทุ่มนี้แล้วก็ชื่อว่าได้เกี่ยวตัว แถวเทิงต่อพี่น้องเอ้ย ขาต้นเสียวนี่แหละพี่น้องต้นเสียวต้นอันนี้แหละพี่น้อง นาเฮาก็ได้ ต่อไปทางนั้นก็เป็นนาของ พ่อน้องเดือน นาของเอ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สุกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวไร่ข้าวนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือแดนกับ อันนาเอ้ยอุ้ย แต่ก็บ่แม่นของเอ้ยอุ้ยผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ยเป็นนาของ น้องสาวเพิ่นเป็นนาของเอื้อยเพิ่นแบบว่าเพิ่น แบ่งเพิ่นปันกันแล้วก็ เขาบ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย <coughs> ข้าวที่ว่าเขียวๆอะนะคือว่าเพิ่นเอามาดำใส่ตำลังพี่น้องเอ้ย มาดำมาสามใส่พี่น้องหม้องใดมันบ่ถี่บ่หยังเพิ่นก็เอามาสามใส่ มันก็เลยสุกช้าเพราะว่าข้าวคนละพันธุ์พี่น้อง สุกเหลืองเต็มถุงเลยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็คันฝนตกเราก็หยุดเกี่ยวฝน แดดออกเราก็เกี่ยวต่อพี่น้อง คือทางบ้านป้าเพิ่นบ่ได้มาก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เวียกงานเพิ่นเราก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย ยามว่างก็ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดช่วยกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามเวียกยามงานก็ บ่ว่างก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มาก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เราก็พากันเฮ็ดกับเอื้อยกับน้องเรานี่แหละพี่น้องกับครอบครัวเรานี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่างเพิ่นก็มาช่วยพี่น้องเอ้ย แต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องคือแบบสิว่าฝนตกฝนรินเราก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เป็นฝั่งนั้นก็เป็นนาเพิ่นก็สุกคือกันพี่น้อง นาเพิ่นก็สุกคือกันแต่ว่า เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็ข้าวแนวเดียวพันธุ์เดียวกันแหละกับข้าวไร่ข้าวนาเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม สุกเหลืองหุ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เต็มทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ยทางนั้นก็ เลาะเบิ่งเลาะชมนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ย อืมแถวนี้อยากมีหญ้าจักหน่อยพี่น้องเพราะมันเป็นโนนพี่น้องเอ้ย เลยหญ้าเกิด น้ำบ่ถึงพี่น้องมันก็เลยหญ้ามีหญ้านะพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เขียวกุ้มๆคือแบบว่าหากะออกพี่น้องแต่ว่านกมากินเด้อพี่น้องเอ้ยพวกศัตรูพืชก็คือนกนี่แหละพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกินหยังพี่น้องเอ้ยบินเป็นฝูงอยู่หลายเลยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแบบว่าข้าวหากะออกใหม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้าวเฮานี่มันก็บ่ได้กินดอกพี่น้องแต่มันกินข้าวนาเพิ่น เพราะว่าข้าวมันน่ะก็ถอดออกกันเด้พี่น้องมันก็เป็นน้ำนมมันก็เลยกินพี่น้องเอ้ย บินมาจับเต็มต้นไม้ อ่าตะข้าวนาก็เขียว ตัวเขียวเขียวพี่น้องเอ้ยตัวเหลืองก็เหลืองเต็มทุ่งอยู่เลย แต่ว่ามื้อนี้คือสิได้หยุดเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทางใดกะเบิ่งไปตามสถานการณ์พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เป็นนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาดำพี่น้องเอ้ยนาดำมันก็สิเป็นห่างๆในจักหน่อย สิแหละพี่น้อง แต่ก็เรื่องงามก็งามเติบอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อโตปลาขอนพี่น้องเอ้ยยังดิ้นยุบๆอยู่พี่น้อง ยังหลายพี่น้องเอ้ยปลาขอน อ๋อโตหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ปลาขอนนานี่แหละพี่น้อง ถ้าแม่กับน้องเต่าอยู่พูนพูน เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันพี่น้อง ต้นตาล ต้นตาลก็กำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย มันก็เริ่มเป็นหมากเริ่มเป็นลูก จะนอนนี่ก็ เอาหมากตาลไปพี่น้องเอ้ย ตาลลูกตาลกินพี่น้อง แซ่บเอาไปเฮ็ดหวานเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยผู้ตอนนั้น มันก็เริ่มเป็นหมากเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ต้นตาลต้นดูพี่น้อง เฒ่าแม่กับน้องเต่านี่พากันแปลงอยู่บอนปกเขาพี่น้องเอ้ย เอาผ้ายางผ้ายางปกเขาเมียดพี่น้อง มัน ฝนตกหำ โอ้เฒ่าแม่ก็จักเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้น้องเต่า อ่า น้องเต่าหาแนวมาเต็งอันนั้นปกเขาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆแต่ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อากาศ เปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย ปกติตื่นมาจะเห็นแดดแต่ว่าอันนี้ตื่นมาฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย อ่าเต้าทำแม่เพิ่นเฮ็ดหยังนอนี่
ล้างถ้วยพี่น้อง
อืมล้างถ้วยเมียดพี่น้องเอ้ย เอาล่ะ
ฝนตก
อืม
สบายดีพี่น้อง
ล้างถ้วยล้างชามพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นฝนตกหำ แต่ก็หยุด ตกตกหยุดหยุดคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันตกบ่แห้งเนาะมันตกพอลินลินหยิบหยิบ แต่ว่าข้าวก็เปียกกับสิบ่เป็นปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเนี่ยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกคำติชมพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆไปสิเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีแดดแต่ว่ามีฝนพี่น้องมื้อนี้ ไปละพี่น้องเอ้ย อืม ฝนตกห้ามเข้าอีกพี่น้องเอ้ยป้าตะปกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย